สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เราอยู่ในช่องไซบีเรีย Official วันนี้ไซมอนจะมารีวิวในการเล่นน้ำนะครับ แหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อันนี้คือธารน้ำไหลบ้านนา ซึ่งเป็น ธารน้ำไหลบ้านนาครับอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นบ้านเกิดของไซมอนนะครับ วันนี้ จะพาทุกคนมาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำกันครับ วันนี้เราอยู่ที่ ธารน้ำไหลบ้านนานั่นแหละ นี่เนี่ยคุณธารน้ำไหล ปกติทุกวันนี้คนจะเต็มเลยนะฮะ คนจะเต็มแต่วันนี้น่าจะ วันศุกร์ด้วยแหละ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้พรุ่งนี้คือวันเสาร์อาทิตย์ คนน่าจะเต็ม คนน่าจะเต็มมาก คิดดู เพราะตอนเนี้ยมากับเพื่อนครับ เพราะว่าตอนเย็นนี้เจอกันครัวคุณแผนครับอำเภอกบินทร์บุรี วันนี้มาเล่นอยู่ใกล้บ้านก็เลย วันนี้มาเล่นอยู่ใกล้บ้านก็เลย แวะมาเล่นน้ำที่บ้าน ครับ ดูทุกคนดูความ แดดแรงมาก วันนี้ก็เวลา เวลาน่าจะห้าโมงอ่าบ่ายสามโมงครึ่งแล้ว นี่อยู่ที่ธารน้ำไหลบ้านนา มาได้ไหมล่ะ ครับ มารีวิวครับใครจะมาแถวสระแก้วนะครับมาแถวถ้าทุกคนอยากรู้ว่า ธารน้ำไหลบ้านนาอยู่ไหนเปิด จี พี เอส เพราะว่า น่าจะมาทางถ้าพูด มาได้มามาได้แบบ มาทางไหนผมก็แนะนำไม่ถูกแต่ว่า ตั้ง จี พี เอส มาเลยครับ ถ้าใครมาแถวกบินทร์บุรีนะครับแนะนำมาแหล่งท่องเที่ยวที่นี่นะครับธารน้ำไหลบ้านนา อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับครั้งแรกที่ไซมอนมาที่นี่เพราะธารน้ำไหลในบ้านนามีได้มา มีมาประมาณ สองสาม ปีแล้ว แต่ไซมอนเพิ่งเพิ่งมานี่คือครั้งแรก ขนาดใกล้บ้านตัวเองไม่เคยได้มาเลยนี่ครั้งแรก ครั้งแรกที่ได้มาที่ธารน้ำไหลบ้านนา ครับใครมาแถวสระแก้วนะครับแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่นี่นะครับธารน้ำไหลบ้านนานะครับ แถวแถวหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านบ้านนานะครับ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วนะครับ จะจะให้ดู ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศคือตอนนี้คนคนหน้าวันนี้วันศุกร์ลูกคนจะอยู่ตรงนู้นอ่ะอยู่เยอะแยะ อันนี้ก็คือ คนก็นี่ วันนี้มากับน้อง น่ารัก นี่ นี่น้ำ ฟูฟู ฟู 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 โอ้คนอ่ะคนจะเยอะขนาดนั้นอ่ะทุกคนคิดดู นี่ นี่มากับเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวผมขอเล่นน้ำก่อน ก่อนเล่นน้ำก่อนทุกคนเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย